อืม
คลิปนี้ของจิมมี่คาร์ตรงกับเรื่องนี้พอดีเลยครับ
อ่าเรื่องที่จิมมี่คาพูดก็คือมันตรงกับเรื่องไอ้เนี่ยนะ
How do I kill a kid who's bullying my son?
โอ้โหตะกี้มีคนตะโกนว่าเออแล้วกูจะฆ่าไอเด็กที่มามาแกล้งลูกกูยังไงวะ
Excellent question.
โอ้ยคำถามดีมากครับ เดี๋ยวดูดิตอบ ว่าไง
How old, how old is your son?
ลูกคุณอายุเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดขวบ
eleven. That's a tough age to be, I would say. I would say that, uh, I don't know, speaking as a parent.
เออผมก็ไม่รู้กันนะถ้าจะให้พูดในฐานะของเอ่อพ่อแม่ใช่ไหม
Right? I feel bad that your son's being bullied.
คือผมก็รู้สึกแย่นะที่ลูกของคุณน่ะถูกบูลลี่
But you cannot helicopter parent.
แต่ว่าคุณไม่สามารถเป็นพ่อแม่ประเภทเฮลิคอปเตอร์ได้อะอะไรคือพ่อแม่ประเภทเฮลิคอปเตอร์วะลองดู
You can't pave the jungle.
อ๋อก็คือคุณไม่สามารถทำเรื่องบางเรื่องแทนลูกคุณได้
You can just teach him to get through it.
คุณทำได้แค่คุณก็ต้องสอนให้ลูกคุณฝ่ามันไปให้ได้ก็คืออย่างที่ผมบอกแหละคือมันก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกแล้วให้ลูกไปเผชิญกับโลกเองเพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องแก่ก็ต้องโรยลาไปมันก็เหลือแค่ลูกกันแหละที่เป็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเขาก็ต้องเผชิญโลกด้วยตัวเองอยู่ดีไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งถูกไหม
And I think, yeah, it's a, it's a very tough thing.
เพราะฉะนั้นก็คือถามว่ากูจะฆ่าคนที่มาบูลลี่ลูกกูยังไงวะคุณก็สอนให้ลูกคุณไปฆ่าเขา <laughs> ไม่ไม่ใช่สอนให้ลูกคุณจัดการกับปัญหาเอาผมว่าฆ่ากับเอาหมัดยัดเข้าไปที่หน้ามันเนี่ยมันต่างกันนะคือแบบฆ่ามันแบบโหมันฆ่าแกงกันเลยเหรอมันก็ไม่ใช่แต่สอนให้ป้องกันตัวเองถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ยัดเข้าไปที่หน้าใช่ไหมถ้าเป็นเด็กไม่เป็นมวยวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดคือนี่ จุดที่แข็งที่สุดของมือเราและมีพลังอำนาจที่สุดของมือเราคือตรงนี้ครับ ไม่เป็นมวยไม่รู้วิธีการกำหมัดไม่รู้มุมในการต่อยโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนตัวเตี้ยกว่านะ คุณเล็งเข้าไปที่จมูกสมมุติคุณเป็นคนตัวเตี้ยกว่าส่วนใหญ่ไอ้พวกบูลลี่มันจะตัวใหญ่กว่าใช่ปะ คุณเป็นคนตัวเตี้ยกว่าคุณเล็งเข้าไปคุณคุณมองขึ้นไปคุณมองไปตรงตรงเนี้ย แล้วคุณก็แบบเนี่ย จะผมบอกเลย หักไม่ต้องรู้อะไรเยอะคือแบบ จะเข้าไปทีเดียว ตัวมึงใหญ่แค่ไหนอะจมูกก็ไม่มีทางแข็งหรอกอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ใช้ได้นะ
I think on the upside, your kid is being bullied. Yeah, that's terrible. I imagine heartbreaking for you. It's a hard thing to watch your boy go through. But
ถ้าทำแล้วไม่สำเร็จล่ะอ่าถ้าจะให้พูดตรงๆทำแล้วไม่สำเร็จดีกว่าไม่ทำนะคือคือคุณมองในมุมของเด็กคือนี้มันเด็กทะเลาะกันใช่ปะทำแล้วไม่สำเร็จดีกว่าไม่ทำ เพราะว่าทำแล้วไม่สำเร็จอะอย่างน้อยๆอะมันเป็นการส่งสัญญาณ ให้ไอเด็กที่เป็นบูลลี่มันรู้ว่าไอตัวนี้มันสู้กลับ จริงๆแล้วอ่ะเด็กที่เป็นบูลลี่เนี่ยแค่มันโดนส่งสัญญาณว่ากูสู้มึงนะกูไม่ยอมมึงนะมันก็มีผลแล้วบางทีมันไม่ใช่เรื่องของการที่ต้องทำร้ายจนอีกฝั่งเจ็บจนไม่กล้าทำอะไรเราแต่มันเป็นเรื่องของการส่งสัญญาณว่าแบบกูไม่ยอมมึง เพราะว่าบางคนเนี่ยพอมันโดนพอมันโดนบูลลี่แล้วมันยอม มันก็จะโดนไปเรื่อยเพราะอีกฝั่งเห็นว่ามันยอมไงใช่ไหมเออ แต่ว่ามันคือมันไม่ใช่ว่าเอาไปใช้ทำร้ายร่างกายคนอื่นก็เราสอนลูกเราแล้วเราก็บอกด้วยว่าอันนี้เอาไว้ป้องกันตัวอันนี้เอาไว้ใช้ตอนที่เรามีภัยเราอย่าไปใช้ในการบูลลี่คนอื่นนะให้จำไว้ว่าเนี่ยโดนคนอื่นแกล้งมาแล้วมันรู้สึกไง เราก็อย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นแต่มันจะโดนหนักกว่าเดิมนี่สิเอาผมว่ามันมีสองประเภทใช่มันก็มีบูลลี่ที่แบบถ้าสมมุติว่ามันเห็นว่ามันสู้กลับแล้วมันจะไม่ยุ่ง กับไอ้แบบที่สู้กลับแล้วมันจะเล่นหนักกว่าเดิมไอ้แบบนั้นมันเข้าข่ายนักเลงแล้วแบบนั้นมันก็จะหนักกว่าเดิมแล้วมันคือผมว่าถ้าเป็นแบบนั้นมันต้อง involve หลายๆฝ่ายเลยมันต้องแบบคุยกับครูอาจจะต้องไปคุยกับตำรวจเลยว่าแบบเฮ้ยอันนี้จริงจังลูกโดนทำร้ายร่างกายถ้าถ้าถ้าสมมุติมันมีผู้ใหญ่มา take action ถ้าถ้าเรื่องมันต้องไปถึงตำรวจนะผมคิดว่าคุณอย่าให้ลูกคุณไปคุยอันนั้นน่ะคือถ้าสมมุติว่าลูกคุณไปคุยตำรวจอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของเด็กแต่ถ้าคุณในฐานะพ่อแม่ไปคุยแล้วจริงจังมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ได้หรือแบบปรึกษาทนายเลยบางทีตำรวจแม่งไม่ ไม่ทำอะไรถ้ามีเงินก็ ปรึกษาทนายบอกทนายเลยบอกจะเอาเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ก็ต้องดูสเกลพูดตามตรงว่าบางทีมันก็ต้องดูสเกล
At least he's not the fucking bully. It's
เขาบอกว่าอ่ะคือผมก็เห็นใจคุณนะลูกคุณโดนแกล้งแต่ว่าถ้าจะมองในแง่ดี ก็อย่างน้อยๆลูกคุณก็ไม่ใช่คนที่ไปบูลลี่คนอื่น
You know, if you think about, I, you know, schools now, the schools proudly proclaim. Chris Rock made this point, like, if, if there's no bullies in the school, they're only doing half the fucking job. Uh, I hope they're all right. What, what, what's, uh, what's going on? What are they teasing him about? It's not, it's not moobs, is it? His disabled brother?
อ๋อเนี่ยเขาก็ถามว่าเออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะคือลูกคุณมันโดนบูลลี่เรื่องอะไรเหรอโดนแซวเรื่องอะไรแล้วแม่เด็กเขาก็บอกว่าก็มีลูกอีกคนหนึ่งที่เป็นแบบน้องเขาแล้วน้องเขาก็พิการ
Well, they should be bullying the disabled brother.
<laughs> เอ้าแล้วทำไมไม่ไปบูลลี่ไอ้คนที่พิการวะ <laughs> คือคนนี้เขาไม่ตลกกันนะเขาก็แบบเออบางทีเขาก็แบบพูดแบบเป็นโจ๊กเป็นมุก
It's fucking crazy. These bullies are fucking idiots.
<laughs> ว่าไอ้เด็กที่มันบูลลี่เนี่ยมันเป็นเด็กโง่ดีว่ะถ้าเป็นกูกูก็ไปบูลลี่ไอ้คนที่มันพิการสิวะ
Tell them from me. I'm relieved you said that. I thought you were gonna say man boobs and I was gonna apologize. I was gonna apologize to your boy.
Well, he must know that they're fucking idiots, right? Well, I don't know. I'm
เขาบอกนี่แสดงว่าลูกคุณก็น่าจะรู้นะว่าไอ้คนที่มาบูลลี่เป็นแค่เด็กโง่คนหนึ่งป่าวะ
I mean, there's, I don't know, fuck it. It'll be, like, look, tell, tell him from me, I don't know if he, whether he's a fan of mine or whether he watches any of my stuff, but tell him from me, I said, you can't have an easy life and a great character.
เออเนี่ยเขาก็บอกว่าเออถ้าเป็นไปได้คุณก็บอกลูกคุณไปเลยว่าเนี่ยคือผมฝากไปนะว่าเขาพูดว่าคุณไม่สามารถมีชีวิตที่สุขสบายแล้วก็มีบุคลิกที่ดีได้หรอกคือบางทีคือเรื่องแย่ๆในชีวิตมันจะมาสร้างเสริมให้เรามีบุคลิกที่ดีมันก็มันก็คือการมีภูมิคุ้มกันนั่นแหละคือคุณไปเจอแบบเรื่องที่มันสุขสบายมันไม่มีขวากหนามทุกอย่างมันราบรื่นมันมันก็ไม่เกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมันก็ไม่มีบุคลิกมันก็ไม่มีความเข้มแข็งทางจิตใจขึ้นมาอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะ
Can't have both. And it'll, it'll make him stronger and better and more compassionate in the future. That's good. It'll, it'll give him empathy. There's, there's gifts to all of these things. There's always a silver lining to this stuff, but I hope you're all right as well. It's fucking tough, I would imagine.
เนี่ยเขาบอกว่าเออผมเข้าใจว่ามันก็เป็นเรื่องยากนะก็ขอให้คุณผ่านมันไปได้ด้วยดีแต่ว่าถ้ามองในแง่บวกก็คือในอนาคตเนี่ยลูกคุณก็จะได้เรียนรู้จากเรื่องนี้แหละ
I'm gonna bully him less.
เออมันก็เป็นมันก็เป็นมุมมองหนึ่งอะนะอืมเรื่องของการบูลลี่โดยเฉพาะในเด็กเพราะว่าคือคือการบูลลี่เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเด็กเป็นส่วนใหญ่เพราะในสังคมที่คนที่โตแล้วเขาไม่ค่อยทำกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่โตแล้วมันมันก็คือแต่ละคนมันแข็งมาแล้วไงพอมันแข็งมาแล้วคือมันก็รู้แล้วมันไม่ยอมถูกป่ะอะไรที่ปัดไปได้มันก็ปัดไปได้แต่ถ้าอะไรที่มันเกินไปมันไม่ยอมส่วนใหญ่มันก็มันก็ใช้ความรุนแรงแล้วหนักๆมันก็ฆ่ากันตายอ่ะเพราะผู้ใหญ่มันมันไม่เหมือนเด็กวิธีการแก้ปัญหามันก็ต่างกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันไม่มันมันเลยไม่ค่อยเห็นในผู้ใหญ่เท่าไหร่